เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ MayCry Gaming นะครับ อยู่วันนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MayCry Gaming นะครับ วันนี้อยู่กับผมเอลมารา และวันนี้เราจะมาสอนเล่น Dota ทู กัน Dota ทู ก็เป็นเกม โมบ้า เกมหนึ่งที่เป็นที่นิยมมากนะครับ ในต่างประเทศรองจาก แอล โอ แอล นะครับ ก็เป็นเกมที่มีเงินรางวัลในการแข่งขันสูงที่สุดตอนสูงที่สุดในโลกอยู่ตอนนี้นะครับ หลายๆคนที่อยากเล่นแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงวันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีการเล่นนะครับ เริ่มจาก interface ข้างหน้าก่อน ทางด้านนี้คือข้อมูลของผู้เล่นนะครับ เราสามารถคลิกเพื่อเข้าไปแก้ไขได้ กดกลับตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือเพื่อนนะครับ เราสามารถเพิ่มเพื่อนหรือว่าเข้าไปจอยปาร์ตี้ได้จากหน้านี้ รวมถึงสามารถดูว่ามีใครออนไลน์ออฟไลน์อยู่บ้าง เราสามารถคุยกับเพื่อนได้โดยการคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกเชิญเข้าสู่ปาร์ตี้ เข้าชมเกม หรือดูโปรไฟล์ได้ จากนั้นด้านนี้จะเป็น ข่าวหรือว่าอะไรใหม่ๆนะครับ โปรโมชั่น แล้วก็ last match ที่เราเล่น เราสามารถอัพ status ได้ตรงนี้นะ กำลังสอน อ่า ประมาณนี้ มันก็จะบอกว่าแต่ละคนโพสอะไร <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ ยังไม่ค่อยสบาย ส่วนช่องนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะปิดไปก่อนแล้วกัน ช่องนี้คือช่องแชทครับ เริ่มมาจะไม่มีอะไร วิธีเพิ่ม Channel Thailand นะครับ กดบวกที่ Channel นะครับ แล้วก็พิมพ์ Thailand Channel Thailand เนี่ยครับ แล้วกดเข้าร่วม ปั๊บ ก็จะเข้ามา เราจะเห็นสมาชิกทางด้านนี้นะครับ เราจะคุยกับเขา สวัสดีจ้า <coughs> เก็บประมาณนี้นะ ต่อไป วิธีเริ่มเกมเริ่มยังไงนะครับ เราก็กดเล่น Dota ตรงนี้ ปุ๊บ มีจะให้เลือกโหมด แมตช์ธรรมดา All Pick นี่ก็คือเลือกฮีโร่ได้ทุกตัวนะครับ Single Draft เขาจะส่งฮีโร่มาให้สามตัวแต่ละสาย ซึ่งก็มี Agi Strength Int นะครับ อย่างละสามตัว แล้วก็ Captain Mode เราจะให้เราจะมีกัปตันทีมละสองคน กัปตันแต่ละทีมจะเลือกฮีโร่ให้เราเล่นนะครับ ต่อไป Random Draft ผัดกันเลือกฮีโร่จากกลุ่มฮีโร่ยี่สิบตัว คือจะสุ่มฮีโร่มาให้ยี่สิบตัวครับ แล้วเราก็ ผัดกันเลือกครับ
Captain Mode นะ
มีซ้อมหนึ่งหนึ่งเล่นกับบอท
Ability
รวมถึงสร้างล็อบบี้ได้ด้วย ซึ่งวันนี้เราก็จะสร้างล็อบบี้กันก่อนนะครับ ไป
All pick.
จากนั้นก็จะเข้าสู่โหมดเลือกตัวตัวละครนะครับ โหมดนี้ ถ้าหากใครที่เห็นเป็นสไลด์อย่างนี้นะมันอาจจะเลือกยาก เราคลิกตรงนี้ครับ เราก็จะเห็นเป็นตาราง เราจะเลือกง่ายขึ้น เลือกตัวที่คุณชอบมาหนึ่งตัวนะครับ โอเค ช่องพวกนี้คือช่องสำหรับเลือกไอเทมมาใส่นะ วิธีก็นี่ แล้วก็เลือกเอา มันก็จะเปลี่ยนไปนะ แล้วก็ถ้าคลิกตรงนี้ก็จะมีไอเทมสภาพแวดล้อมให้เราสามารถเปลี่ยนได้ อย่างเช่นภาพหน้าจอหรือว่าสภาพอากาศ จะเป็น default warz เราเลือกได้ว่า warz เราจะเป็นยังไง เพลงก็เลือกได้ Hard Skin ก็เลือกได้นะครับ รวมถึงเสียง Item Action Courier ก็เลือกได้นะครับ ว่าเราจะเอาตัวไหน จากนั้นเราก็กดเข้าเกม
I'm here to blur the line between life
เมื่อเข้า เกมมาเราจะ อยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งระหว่าง
and death.
Radiant หรือ The Dire นะครับ เราสามารถซื้อได้
Prepare for battle.
ซื้อของได้ที่ร้านค้า กดปุ่มลัดของคุณนะครับ ผมผมตั้งเป็น เอฟ สี่ กดมาก็จะมีเมนูรายการแนะนำนะ เราแก้ไขได้ อ่า แล้วเราก็มีเงินอยู่เท่านี้ เราสามารถลากไอเทมมาตรงนี้เราสามารถคลิกไอเทมเพื่อดูว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเขาจะให้ซื้อของที่จำเป็นในการเก็บเวลไปก่อน ประมาณนี้ก็ซื้อตามที่เขาแนะนำไปเนี่ยสามารถกด shift คลิกเพื่อให้มันมาอยู่ตรงนี้ได้เลย เราสามารถซื้อ courier ไม่มี courier อ่ะซื้อซื้อซื้อ courier กดใช้ courier นะครับ วิธีกดใช้ไอเทมเนี่ยก็เราสามารถตั้งได้นะ ตั้งเหมือนฮอนก็ได้สำหรับใครที่เคยเล่นฮอนมา สามารถเข้าไปตั้งได้
Thirty seconds to battle.
ตั้งได้ตรงนี้ กดปุ่มย่อลงมาแล้วก็ตั้งค่าปุ๊บนี่ครับ เรียนรู้ skill หรือว่าการใช้ skill ทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถตั้งได้ตรงนี้นะ ถ้าใครอยากรู้ว่าผมตั้งยังไงก็ดูตามนี้เลยนะ สามารถตั้งได้ว่า creep ป่าเราจะตั้งยังไง ใช้งาน courier ยังไง รวมถึงมีตัวเลือกอีกหลายๆอย่างนะครับ ผมก็ตั้งไว้ตามนี้
The battle begins.
วิดีโอปรับการตั้งค่าต่างๆนะครับ
My list has five names on it.
รวม ถึงระบบ เสียง การคุยด้วยเสียงนะครับ โอเค ไป พอถึงเวลาหนึ่งเนี่ย
Creeping in.
creep ก็จะเดินเนี่ยเขาเรียก creep นะครับ creep ก็จะเดินทุกๆนาทีนะ สิ่งสำคัญก็คือ
Where falls my shadow,
ไปฟาร์มกัน
fells my blade.
อธิบายเรื่อง creep ก่อนว่า เราสิตัวที่เราเลือกมาเนี่ยเรียกว่าฮีโร่นะครับ ปกติแล้วจะมีฮีโร่ทั้งหมด สิบ ตัว โดยเป็นฝ่ายเรา ห้า ตัว ฝั่งตรงข้าม ห้า ตัว เราต้องเลือกฮีโร่มาให้ balance กัน
Oh, yes.
ก็คือทำทำหน้าที่ในทีมได้ครบเครื่อง แล้วก็สามารถต่อสู้กับฮีโร่ฝั่งตรงข้าม ได้
They see me not.
นี่คือเรื่องฮีโร่นะ ฮีโร่มี สาม สายหลักๆ ก็คือสาย Strength ที่เลือดเยอะอึดนะครับ
Surreptitiously.
สาย Agi ที่ทำ damage ได้รุนแรง แล้วก็สาย Int ที่เป็นเวท ก็ basic ตามเกมทั่วๆไปนะครับ
Slyly.
ต่อไปจะอธิบายเรื่อง creep creep พวกนี้เรียกว่า creep lane นะครับ จะมี สอง แบบคือ melee มาลีหรือ melee นี่แหละ เป็น creep ตีใกล้นะครับ แล้วก็ range คือ creep ตีไกล ฝั่งตรงข้ามก็จะมีเหมือนกัน
They'll slip and they're gone.
วิธีฆ่ามันก็คลิกขวาเนี่ยครับ รอให้มันเลือดน้อยแล้วก็คลิกขวาตี นี่เราก็จะได้เงิน
There's more of me,
เรียกว่าการ last shot เราต้อง last shot ให้แม่นๆนะครับ
but less to see.
นี่สามารถกดตัว
Like a mist.
A แล้วก็คลิกที่ creep ฝั่งเราเวลาเลือดน้อยเพื่อ deny ได้ นี่เรียกว่าการ last shot และ deny นะ
I'm but a shadow.
การ last shot จะทำให้เราได้เงิน การ deny จะทำให้ คู่ต่อสู้ไม่ได้
In I go.
อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ไม่ได้เงิน เวลายืนเลนเนี่ย เราต้องแข่งกัน last shot deny deny creep
Got to keep my hand in.
ให้ได้เยอะๆ เพื่อให้
Yes.
ฝ่ายเราได้เปรียบทางด้านการเงินและ อี เอ็กซ์ พี นะครับ เมื่อเรา level up เนี่ย เราก็จะได้แต้ม skill มา แล้วก็กดใช้ เราอยากได้ skill ไหนก่อนเราก็เลือกเลย มันขึ้นอยู่กับฮีโร่ของเรานะ
It's immaterial.
ว่าเราอยากได้อะไร ต่อไปพูดเรื่อง creep ต่อ นอกจาก lane creep แล้วเรายังมี
Don't blink or you'll miss me.
ยังมี creep ป่านะครับ ผมจะพาไปดู creep ป่า creep ป่าจะอยู่ในจุดต่างๆ
Mm-hmm.
พวกนี้นะครับ อ่า นี่
Sneaking.
นี่ครับ creep ป่า creep ป่าก็จะเก่งหน่อย
Yes.
โอเค นี่คือ creep ป่านะครับ โอเค ประมาณนี้ นอกจาก creep ป่าก็ยังมี Ancient Creep นะครับ
In the blink of an eye.
หรือว่า creep ที่ creep ในตำนานประมาณนี้
Very well.
<laughs> มันก็จะเก่งกว่า creep ป่าอีกนะครับ แล้วก็ ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่า
Moving quickly.
นี่ไง Ancient Creep ก็จะตัวใหญ่ ๆนอกจากนั้น
They see me not.
<coughs> ยังมีโรชานนะครับ
Slyly.
โรชานเนี่ยเปรียบเสมือนบอส บอสในเกมนะครับ ถ้าใครไปฆ่าได้ก็จะได้ item พิเศษมา หนึ่งหรือสองชิ้นสำหรับโรชานตัวที่สามขึ้นไป นะครับ
Don't blink or you'll miss me.
นั่นก็คือ Aegis นะครับ Aegis เนี่ยจะทำให้สามารถคืนชีพได้หลังความตาย
Yes.
นี่ครับ เรียกว่า Aegis ทำให้สามารถคืนชีพได้หลังความตาย แล้วก็ถ้าโรชานตัวที่สามขึ้นไปจะ
Your top tower is under attack.
มีชีต ชีตให้ด้วย ชีตเนี่ยกินแล้วก็จะเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็มานาอย่างมหาศาลนะครับ
Yes.
โอเค ต่อไปสิ่งนี้คืออะไร สิ่งนี้เรียกว่า rune ครับ rune จะเกิด สอง จุดทุก สอง นาที อ่า ในแผนที่นะครับ rune มีกี่แบบนะครับ rune มีหลายแบบครับ อย่างเช่น อันสีเขียวๆนี้เรียกว่า
I'll slip through their guard.
rune regeneration นะครับ พอกินแล้วมันก็จะเพิ่มเลือด เนี่ย
Regeneration!
เพิ่มหูดับตับไหมเลย แล้วก็นอกจาก rune regeneration ก็ยังมี rune haste ที่ทำให้วิ่งเร็ว rune double damage ที่ทำให้ตีแรงขึ้น สอง เท่า rune illusion ที่ทำให้มีร่างแยก สอง ร่างเพิ่มขึ้นมา มี rune invisibility ที่ทำให้หายตัวได้ แล้วก็สุดท้ายก็คือ rune bounty เนี่ยครับ จะให้เงิน
This should make my life easier.
ให้เงินตามนาทีนะครับ ยิ่งเงินเยอะ
Your bottom tower is under attack.
ก็
Surreptitiously.
ยิ่งเวลาผ่านไปเยอะก็ยิ่งให้เงินและ อี เอ็กซ์ พี เยอะขึ้น โอเค เราสามารถซื้อของจากเมนูลัดได้โดยการคลิกขวา สามารถกด
Your bottom tower is under attack.
ตรงนี้ เพื่อให้ courier วิ่งมาส่งของได้
My edges are running!
คิวเพิ่มอีกแล้ว
Mm-hmm.
โอ เค
Your bottom tower is under attack.
จะขออธิบายแบบ อธิบายแบบ
Creeping in.
แบบ basic basic เลยนะ เผื่อคนที่ไม่เคยเล่นเลย
Oh, yes.
จะได้เข้าใจได้ด้วย โอเค รอนกมาส่งนะครับ นกเนี่ย เราสามารถคลิกแล้วก็เลือกเลือกได้เห็นไหมมันจะมี เราอัปเกรดนกได้ให้มันบินได้ตรงนี้ คลิกขวานะครับ Flying Courier นี่ก็จะบินได้ กดให้มาส่งของ กดให้มาส่งของ เนี่ยฮะ แล้วมันก็บินกลับ แหม น่ารักทีเดียว
Sneaking.
ถามว่าเปลี่ยนมุมมองแบบนั้นยังไง กดตัว ไอ ครับ หรือคลิกที่ตรงนี้ สวยงาม
I'm but a shadow.
ไป ต่อไปสิ่งที่ต้องรู้ต่อไปคือ ก็คือ tower นะครับ tower หรือว่าป้อมฝั่งเรา ป้อมเนี่ย ก็จะมีประจำจุดต่างๆ หลายจุดนะครับ ใน map
In the blink of an eye.
วิธีการชนะเกม Dota ทู ก็คือทำลายป้อมไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสามารถทำลายสิ่งนี้ได้นะครับ หรือว่า Ancient นะครับ Ancient ก็จะมีสองที่เนี่ย Ancient ถ้าทำลาย ได้ก็ชนะเกมนั้นไป
You'll see less of me now.
แต่ว่าเมื่อเราจะทำลายอีกฝ่ายก็จะป้องกัน
Like a wisp.
เมื่อ เราจะป้องกันและทำลายก็จะเกิดการต่อสู้ขึ้น เราต้องชิงความความได้เปรียบในการต่อสู้โดยการเลือกฮีโร่ที่ที่เอ่อเรียกว่าแก้เกมฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับ
For the veiled ones. In I go.
ด้วยการฟาร์มที่รวดเร็ว แล้วก็การออกไอเทม ที่ดีมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของฮีโร่หรือว่า
Moving quickly.
แก้ทางฮีโร่ฝั่งตรงข้ามประมาณนี้
Very well.
หรือว่าการแก้เกมกัน
Where falls my shadow,
โอเค สิ่งที่ต้องรู้ต่อไปก็คือ
falls my blade.
ward นะครับ เรารู้จัก courier แล้วรู้จักไอเทมต่างๆแล้ว ต่อไปรู้จัก ward รู้จัก dust แล้วก็ smoke โอเค วาดเนี่ย เวลาปักเนี่ย จะทำให้เราสามารถเห็น
Where falls my shadow,
พื้นที่
fells my blade.
ตรงจุดจุดหนึ่งได้เสมือนว่ามีฮีโร่ของเรายืนอยู่ตรงนั้นนะครับ
Sneaking.
วาดจะมีสองแบบ ก็คือหวานสีส้มกับหวานสีฟ้า เอออธิบายอย่างนี้ดี
Your bottom tower is under attack.
กว่า ถ้าเป็นหวานสีส้มเนี่ย อ่า เราเราเอากำของเต็ม
I'm but a shadow.
มาส่งไหม ถ้าเป็นหวานสีส้มเนี่ย มันจะสามารถมองเห็นพื้นที่หนึ่งหนึ่งได้เสมือนว่าเรายืนอยู่ตรงนั้นนะครับ
Slyly.
ปักไป วิธีใช้ก็กดไอเทมนะครับ
Yes.
แล้วก็คลิกซ้าย นี่ แนะนำให้ปักสูงๆไว้ เพื่อที่จะได้มองเห็นกว้างๆ จะเหมือนมีฮีโร่ยืน อยู่ตรงนั้นนะครับ
Creeping in.
ต่อไปหวานสีฟ้า หวานสีฟ้าเนี่ย ปกติแล้วเราจะมองไม่เห็นหวานของฝั่งตรงข้าม หรือว่าเราจะมองไม่เห็นการ หายตัวของฝ่ายตรงข้าม
Your bottom tower is under attack.
ดัง นั้นวิธีแก้ก็คือ เราต้องซื้อเนี่ยครับ หวานสีฟ้ามาปัก เมื่อซื้อหวานสีฟ้ามาปัก เราจะมองเห็นฮีโร่หรือว่าสิ่งต่างๆที่มันหายตัวอยู่ได้นะครับ
Very well.
ต่อไป
Yes.
smoke ก้อนกลมๆนี้นะ
Your top tower is under attack.
ครับก้อนกลมๆนี้สามารถกดใช้และทำให้เราและทีมหายตัวได้
Like a wisp.
ทีมที่อยู่รอบๆอ่ะนะ หายตัวได้ นี่ครับ เรา สามารถบดเร่งเคลียร์
Your top tower is under attack.
ได้โอเค รอนกมาส่งก่อน อืม นี่ ปึ๊บ พอกดใช้ ปุ่ม เนี่ยครับ เราเข้าสู่สถานะหายตัว
Your top tower is under attack.
และเคลื่อนที่ จะ ขออภัยด้วย และเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าเกิด
Mm-hmm.
เรารู้ว่าฝ่ายตรงข้ามสโมกมาเนี่ย เราสามารถแก้ทางได้โดยการกดดัส จะโรยผงวิเศษออกไปทำให้สามารถ มองเห็น
Don't blink or you'll miss me.
ฮีโร่ที่ซ่อนตัวอยู่ได้นะครับ ประมาณนั้น โอเค เรามา ทำลายป้อมโชว์กันเถอะ
Don't look now.
ไม่ได้สิ ต้องอธิบายเกี่ยวกับ ulti ก่อน โอเคไป ทำลายป้อมกัน เนี่ย
Oh, yes.
ป้อมเนี่ยจะเลือกตี
They see me not.
จะเลือกตี unit ใดก็ตามที่โจมตีฮีโร่ฝั่งเดียวกับป้อมอยู่ก่อน เป็นอันดับแรกนะครับ จากนั้นก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
I'm soft on the eye.
ดังนั้นถ้าเกิดเราอยากเดินเข้าป้อมแบบไม่โดนตีก็อย่าไปตีฮีโร่ครับ ให้ใช้ skill ใส่มัน
Have some blade.
<laughs> ทำลายป้อมอะไป
Moving quickly.
เนี่ยป้อมตีเจ็บนะ วิธีแก้คือคลิกโจมตีฮีโร่ฝั่งเรา อ้าวไม่ เปลี่ยนเป้าหมายเว้ย
In I go.
กดใช้เทมเพิ่มเลือดแป๊บ โอเค
In the blink of an eye.
ต่อไปก็คือ ulti นะครับ ulti เนี่ยเป็น skill สุดท้ายนะครับ ultimate เป็น skill ที่บ่งบอกว่าฮีโร่ตัวนั้นมีความสามารถพิเศษอะไร เป็น skill ที่รุนแรงและน่ากลัวที่สุดของฮีโร่ตัวนั้นๆ โอเค เป็น skill ที่บอก character เลย เราก็จะอัพไป อย่างตัวนี้นะครับ ก็มีโอกาสติด critical เพิ่มขึ้น แล้วก็สามารถติด cri ได้แรงขึ้น
Ha!
เนี่ยครับ เนี่ยฮะ critical เลือดสาด
Slip through their guard.
ครับ จะตีไปเรื่อยๆนะ
Taken by surprise.
ให้ติด cri เนี่ย
Where falls my shadow,
จะติด critical
fells my blade.
ก็ประมาณนี้แหละครับ หลักๆ เราสามารถซื้อไอเทมมา
Oh, yes.
ให้ ให้ตัวเราเก่งขึ้นและไปสู้กับฝ่ายตรงข้ามนะครับ ความสนุกของมันก็คือแต่ละเกมจะไม่เหมือนกันเลย เราอาจจะเจอใครก็ได้ที่ทำร้ายเรา แม้กระทั่งฝ่ายเดียวกันเองนะครับ แล้ว ก็ขอเตือนหน่อยสำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นนะครับ
In I go.
เกมเมอร์ใน Dota ทู ส่วนใหญ่เป็นพวกหัวร้อน แล้วก็ไม่เชื่อฟังใครเอาแต่ใจตัวเอง
Creeping in.
แล้วก็บางทีเป็นคนต่างประเทศด้วยซ้ำนะครับ ก็จริงๆแล้วมันเป็น เกมที่สนุกเราควรจะมองข้ามสิ่งเหล่านั้นไป
Moving quickly.
แล้วก็สนุกกับเกมดีกว่านะครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าใน
We are all one among the Sisters of the Veil.
ช่อง MayCry Gaming อย่าลืม กด Subscribe Like Share ให้ด้วยนะครับเพื่อ
Where one falls, another rises.
ให้ คน
The Veiled Oracle names a name,
อื่นๆได้มีโอกาสได้ดูคลิปนี้ถ้าคิดว่ามัน
and I move to take that life.
มีประโยชน์ นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Community ของเราที่
The pattern of the Veil requires it.
Facebook Fanpage นะครับ ขอบคุณมากเลยที่รับชมวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ